สวยบ่พี่น้อง ฮวงข้าวสาวหล้า นี่ อันนี้เขาเอิ้นว่าข้าว 15 เด้อพี่น้องเด้อ นี่ มันก็ฮวงยาวอยู่เด้พี่น้อง ประมาณคืบพู้นแหละ ค่ะ บ่กว่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งในฮวงมัน ประมาณคืบพู้นแหละ สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วเด้อ มาพบมาพ้อกันอยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวหล้าก็ได้ออกมานาเนาะพี่น้องเนาะ สาวหล้าบ่ได้ออกมานานี่ก็ประมาณ 10 กว่ามื้อแล้วเด้พี่น้อง ตอนสาวหล้ามาตอนนั้นสาวหล้าถ่ายลงหั้นนะพี่น้อง มันกำลังแบบยายหลักมองเนาะพี่น้องเนาะ มามื้อนี้พี่น้อง มื้อในด้านหลังสาวหล้า ถอดฮวงเต็มเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นแล้วก็ชื่นใจเด้พี่น้อง ตอนที่มันยังบ่ทันถอดฮวง ตอนที่มันยังแบบบ่ทันขึ้นหั้นนะ รู้สึกแบบ โอ้ย ข้าวปีนี้สิได้อยู่บ่เด้ มันคือขี้ร้ายแท้นะพี่น้อง พอผ่านไป 10 กว่ามื้อมาเบิ่ง คล้ายๆมันถอดฮวงเบิดแล้วเนาะพี่น้อง เบิ่งในข้าวสาวหล้า เห็นบ่พี่น้อง อันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าข้าว 15 เด้อพี่น้อง นี่ เดี๋ยวสาวหล้าสิพาพี่น้องเลาะถ่ายเบิ่งข้าวเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงเนาะพี่น้อง พากันออกมานา พ่อแพตตี้ชวนสาวหล้าว่ามื้อนี้บ่เฮ็ดเวียกกะอย่า เพิ่นว่า เดี๋ยวเฮาออกไปเบิ่งนาก่อน ว่าบ่ได้เบิ่งมาเป็น 10 กว่ามื้อแล้วเนาะ อาทิตย์กว่าๆแล้วที่บ่ได้ออกมานา แล้วก็มีไฮ่นาอยู่ข้างบนน่ะประมาณ 3 ไฮ่ 4 ไฮ่นี่แหละ คันนามันรั่วเนาะ เพิ่นก็เลยอยากมาอัดฮูรั่วนะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้มันก็ใกล้สิเบิดฝนแล้วหั้นนะพี่น้อง ถ้าหากว่าเฮาบ่อัดน้ำไว้ ตึงน้ำไว้นะพี่น้อง ข้าวมันสิบ่เจริญเติบโตไปกว่านี้หั้นนะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นข้าวงันเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นข้าวที่แบบว่าใช้เวลาอีกโดนกว่ามันสิถอดยอดหั้นนะพี่น้อง กว่าสิถอดฮวงหั้นนะ ส่วนข้าวดอแบบนี้มันก็พอได้แล้วนะพี่น้อง เพราะว่ามันถอดฮวงแล้วหั้นนะพี่น้อง มันก็ใช้เวลาบ่โดน เดี๋ยวมันก็สุกแล้วเนาะพี่น้อง ส่วนข้าวอยู่ข้างบนน่ะ มันสิต้องใช้เวลาอีกโดนเนาะ เพิ่นก็เลยต้องมาอัดฮูรั่วไว้เพิ่นว่า ก็เลยพากันออกมานามื้อนี้ เพิ่นก็เลยชวนสาวหล้ามา แต่สาวหล้าบ่ได้ขึ้นนำเพิ่นเด้อพี่น้อง เพราะสาวหล้าอยู่กับคนน้อย คนน้อยก็อยู่เถียงเนาะพี่น้องเนาะ สาวหล้าอยู่กับคนน้อย เพิ่นก็เลยขึ้นไปผู้เดียวไปหาป่านคันนาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวหล้าสิพาพี่น้องเลาะถ่ายเบิ่งบรรยากาศ ข้าวกำลังออกฮวงอยู่ทุ่งนาบ้านสาวหล้าเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าเห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจอยู่เด้พี่น้อง ความสุขของชาวนานะพี่น้อง แบบเฮ็ดนาแล้วเห็นข้าวงาม เห็นข้าวถอดฮวงนะ มันมีความรู้สึกแบบดีใจเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าเฮาได้เห็นผลสำเร็จในสิ่งที่เฮาทุ่มเทไปแล้วหั้นนะพี่น้อง นาสาวหล้าอยู่ข้างล่างนี่ สาวหล้าสิใส่ข้าวดอทั้งเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนข้างบนน่ะสิใส่สามอย่างเนาะ มีข้าว 12 แล้วก็ข้าว 16 แล้วก็ข้าวเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเจ้านี่สิบ่หลายดอกพี่น้อง เพราะสาวหล้าคิดว่าอาศัยแค่เฮ็ดกินเนาะ แล้วก็มันเปื่อยส่วนหลายพี่น้องเอ้ย ข้าวเจ้าปีนี้ นี่พี่น้อง จั่งใดบรรยากาศโอเคบ่พี่น้อง นี่ คนใดที่ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ คนใดที่ยังอยู่ประเทศไทยเนาะ ก็สิคิดฮอดบรรยากาศแบบนี้เนาะพี่น้อง ก็เข้ามาเบิ่งคลิปสาวหล้าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสาวหล้าสิพาถ่ายบรรยากาศแบบธรรมชาติตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาให้พี่น้องได้เบิ่ง พอได้หายคิดฮอดเนาะ โอเค เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเลยว่าบรรยากาศมันสิเป็นแบบใดเนาะ ฮวงข้าวแบบ โอ้ย สาวหล้าเห็นแล้วสาวหล้าชื่นอกชื่นใจเนาะพี่น้องเนาะ โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย สวยบ่พี่น้อง ฮวงข้าวสาวหล้า นี่ อันนี้เขาเอิ้นว่าข้าว 15 เด้อพี่น้องเด้อ นี่ มันก็ฮวงยาวอยู่เด้พี่น้อง ประมาณคืบพู้นแหละค่ะ บ่กว่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งในฮวงมัน ประมาณคืบพู้นแหละ ความสุขของชาวนาเนาะพี่น้องเนาะ เห็นนาข้าวงามนี่โคตรมีความสุขเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง ข้าวสาวหล้า ถอดเบิดละเด้อ ข้าวสาวหล้า ถอดฮวงเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย แถวลุ่มนี่สาวหล้าใส่ข้าวแนวเดียวกันเบิดเนาะพี่น้อง แถวลุ่ม เอาแนวเดียวเบิดเลยที่แถวลุ่ม เวลามันถอดมันก็ถอดพร้อมกันเลยเนาะพี่น้อง ส่วนนี้เป็นของน้าสาวหล้าเด้อพี่น้อง บ่ฮู้ว่าข้าวหยังของเขาเจ้า ส่วนข้าวสาวหล้านี่ข้าว 15 พี่น้องเอ้ย นี่ คิดว่าอีกประมาณเดือนกว่าๆก็ได้เกี่ยวแล้วเนาะ ถอดออกเบิดแล้วเนาะพี่น้อง บ่ได้มานาอาทิตย์กว่าๆเนาะ มารอบนี้ถอดออกเบิดเลย นี่เอิ้นว่าข้าว 15 เด้อพี่น้องเด้อ แม่นเบิดแต่พุ้นเนาะ ถอดเบิดแล้วแถวลุ่ม ปีนี้สิได้เกี่ยวแถวลุ่มก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ปีกายนี่เกี่ยวแถวเทิง ปีนี้นี่สาวหล้าใส่ข้าวดออยู่แถวลุ่มนี่ใส่ข้าวดอไปเลย อันนี้เขาเจ้ามาเกี่ยวเอาหญ้าเด้พี่น้อง เกี่ยวเอาหญ้าให้งัวเขาเจ้าเนาะ นี่ บ่ ก็สวยก็หยัง เบิ่งเขาเจ้ามาหาเกี่ยวเอาหญ้า คะแนนเขาเจ้าบ่มาเกี่ยวนี่หญ้านี่คักขนาดเด้อแถวนี้ อันนี้แปนเลยเนาะ นี่ แต่แถวเทิงหายังบ่ทันออกดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแถวเทิงเป็นข้าว 16 สิออกก่อนหมู่คือข้าว 15 นี่ปีนี้ ข้าว 15 แล้วก็ข้าวนางนวล ข้าว 11 แล้วก็ข้าวเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิมีข้าว 12 ข้าว 12 นี่นำหลังหมู่เลย ข้าว 12 สิได้เกี่ยวข้าวก่อนหมู่แล้วปีนี้ เพราะว่าเปลี่ยนพันธุ์ข้าว นี่ เห็นบ่พี่น้อง แถวเถียงเนาะพี่น้องเนาะ แถวกกขาม แม่นเบิดแถวนี้ นาข้าวของเรา เริ่มถอดฮวงกันแล้ว บ่อนที่อยู่อันฮ่มๆ มันก็บ่ถอด บ่อนที่ออกแดดๆ มันก็ถอดเนาะพี่น้อง พาพี่น้องเลาะเบิ่ง ไฮ่นี่พากันมาถอนหญ้าออกเนาะ อ๋อ ก็โอเคอยู่ปีนี้ ก็สวยก็หยังอยู่เนาะพี่น้อง แต่มันแบบเป็นข้าวที่ขึ้นบ่ค่อยเสมอเนาะ น้าสาวหล้าเอาปุ๋ยมาหว่าน เอาปุ๋ยหมัก โอ้ พี่น้อง น้าสาวหล้าเอาปุ๋ยมาหว่านเนาะพี่น้องเนาะ ปุ๋ยหมักเพิ่นว่า เพิ่นบอกให้สาวหล้าหว่านอยู่ แต่สาวหล้าบ่มีงบเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าข้าวกำลังตั้งท้องนะหว่านเลยเพิ่นว่า ข้าวสิมีน้ำหนักเพิ่นว่า แต่สาวหล้าเบิดงบแล้วพี่น้องเอ้ย อยากหว่านคือเขาเจ้าอยู่แต่บ่มีงบแหละ ไม่มีตังค์จ้า ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติสุดๆ นี่พี่น้อง แบบสุดยอดเลยเด้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ตอนแรกๆ หาคิดว่ามันสิบ่สูงฮอดพี้เด้พี่น้อง <laughs> แต่มันก็สูงเนาะ โอ้ ประมาณราวนมพุ้นใดพี่น้องเอ้ย ความสูงของมัน เพราะว่าแล้วสาวหล้าเตี้ยเนาะ สาวหล้าบ่ได้สูง สาวหล้าเมตร 51 เอง เบิ่งแหน่พี่น้อง ดำไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ความสุขของชาวนาก็จะประมาณนี้แหละ นี่ สาวหล้าก็ฝากให้พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กดเบิ่งคลิปให้สาวหล้าแหน่เด้อพี่น้อง และที่สำคัญก็เบิ่งโฆษณาให้สาวหล้าแหน่ พอสิได้มีแรงผลักดันเนาะพี่น้องเนาะ พอได้เงินซื้อนมให้คนน้อย หญ้าก็มีอยู่เด้พี่น้อง แต่ก็บ่หลายเนาะ เพราะว่าบ่ได้ถอนให้นี่ โอ้ คนน้อยก็นั่งหลิ้นถ่าแม่อยู่
กั้งเอาหยังให้ บ่เพียง กั้งดีๆ กว่า เออ
ว่ามันบ่งามเนาะ ไฮ่นี่ บัดยามมันขึ้นก็เสมออยู่ได้ เห็นว่า โอเค พี่น้อง พ่อแพตตี้ก็ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้เฮาก็เตรียมสิเมือแล้วเด้อ บัดทีนี้ ข้าวก็สวยอยู่เด้พี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้อง ข้าวสาวหล้าโอเคอยู่บ่ ก็ค่อนข้างสิดีใจอยู่เด้พี่น้อง เพราะว่าอุ่นใจหั้นนะ ค่อนข้างสิชื่นใจอะ สิเว้าประมาณนี้ซะ ถึงว่าสวยแฮงบ่ก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตามปุ๋ยตามฟ้าฝนหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็โอเคอยู่เนาะ แบบว่าด้นๆ มาจอบเทื่อหนึ่งก็เห็นแบบนี้ก็แบบอิ่มอกอิ่มใจหั้นนะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิพากันกลับแล้วเด้อพี่น้อง คนน้อยก็อยากนอนแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮากลับก่อน คลิปนี้สาวหล้าก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าแหน่เด้อ สบายดี
สบายดี
สวัสดีค่ะ แล้วคนน้อยเด้อ คนน้อยสบายดีนะลูก สบายดี